สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยเมื่อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางฮานอยคือเก่าเนาะค่ะ ฮานอยของเฮาเมื่อวานนี้เป็นจังไดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมได้ติดตามทางช่องแม่น้อยพารวยเนี่ยบ่ค่ะ แม่น้อยพารวย ลงไปเมื่อวานนี้แม่น้อยพารวยบอกว่า อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นบ่ให้กลับเลข เมื่อวานนี้เนาะค่ะ ฮานอยมันก็ออกตรงๆเนาะค่ะ ออกหกสี่ตรงๆเทิง พิเศษเทิง วี ไอ พี เนาะค่ะ นี่ค่ะฮานอยเมื่อวานนี้ที่ แอดให้ไว้ วิ่งรูดหกกับสี่ฮานอยก็ออกใส่กันเนาะค่ะ ฮานอยออกใส่กันหกสี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ เอาให้วิ่งรูดไว้หกกับสี่ฮานอยก็ออกเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกสี่ ปกติ ก็ออกสามศูนย์ ปกติออกเจ็ดศูนย์สามกับเจ็ดหนึ่ง วี ไอ พี ก็มาออกหกหกสี่เก้าสี่อีกเนาะค่ะ เลขวิ่งรูดของเฮานี่บ่ทันได้หลุดจากมือเนาะค่ะ เข้าทุกมือวิ่งรูดของเฮา หมู่บ้านนี่อาจารย์เพิ่นก็ว่า เลขเรียนได้บ่ต้องกลับ มันก็บ่ได้กลับอีหลีเนาะค่ะเลขเมื่อวานนี่ออกเทิงสองน้อยเนาะค่ะเทิง พิเศษเทิง วี ไอ พี มื้อนี้เขาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น ได้ตัวใดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮามื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ทางอาจารย์เพิ่นก็ว่าบ่ต้องกลับคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าเฮาก็กันทุนเอาไว้เนาะค่ะ เฮาเล่น ตรงสองบาทเฮาก็มาเล่นตัวกลับบาทหนึ่งจังสีเนาะค่ะเมื่อวานนี้แอดก็ได้อยู่เนาะค่ะแอดก็ได้อยู่หกบาทเมื่อวานนี้ก็ได้ แอดเล่นพิเศษ ก็เลยได้หกบาทเนาะค่ะ ฮานอยเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิ่งรูดเจ็ดกับสี่เนาะค่ะ วิ่งรูดเจ็ดกับสี่ สองตัว ก็สิมีอยู่ สิบคู่สิบหาง ก็สิมีเป่าขึ้นมาเพิ่มเลยเป็นสิบสองคู่เนาะค่ะ เป่าก็สิมีศูนย์ศูนย์กับสี่สี่เนาะค่ะ สองตัวก็สิมีสี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่หกสี่แปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า สามตัวก็สิมีอยู่ เกตคู่เกตหางเนาะค่ะสำหรับตัวเน้นก็คือ แอดขีดเส้นแดงเอาไว้เนาะค่ะ ก็สิมีสี่สี่หนึ่ง ศูนย์เกตศูนย์ สี่หนึ่งเกตหนึ่งเกตศูนย์สี่ศูนย์ เกตศูนย์สี่ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่นี่แหละค่ะคือฮานอยของเฮามื้อนี้ พี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักก็ผ่านไปเด้อค่ะทั้งช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ มื้อนี้ แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนก่อนจบคลิปเฮาก็มาเบิ่งฮานอยอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าเบิ่งบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ นี่ค่ะฮานอยเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มักกะจัดขัดกะผ่าน ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพ้อกัน กับ ลาวสตาร์กับฮานอยใหม่แล้วก็ลุ้น รัฐบาลไปนำกันพร้อมเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้มีอายุวรรณะสุขะพละ กันสุผู้สุคนเงินใส่บ่ขาดถุงบ่ขาดมือเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ